มองตาก็พอรู้ใจอยู่ ดูเธออยากบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวัน จนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆ รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชวนในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา เย้
สวัสดีครับเอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับกะปี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กะปี้ครับ อันนี้นะฮะก็คือเอมนั่นเอง
ครับผม
หลายๆคนรู้อยู่แล้วเป็นแชมเปี้ยนนะฮะจากเวทีนักล่าฝัน True Academy Academy
เอ เอฟสิบเอ็ด
แฟนเทเชีย
Fantasia สิบเอ็ด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะฮะ
ครับผม อืม
อ่า
พาเพื่อนมาอีกสองคน
พาเก้าอี้เข้ามาด้วยนะครับ
แล้วก็จะพาเก้าอี้มาด้วยเรียนเชิญเอ่อ
ใช่ คนคนจักรจันทร์เออ
น้ำกับจักรจันทร์ด้วยนะครับนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขย่งทำไมอ่ะ
แล้วแต่เป็นไร ได้
ไม่เป็นไร
อันนี้
เป็นไร
คะ
เลยจ้ะ
อ๋อ
อ๋อแต่เดินสูงๆเอากระเถิบมาข้างหน้านิดนึงนะฮะเดี๋ยวให้ให้คุณลุงแก่เขาต้องเรียนเก้าอี้นิดนึงก่อนนะครับนะฮะต้อนรับนะฮะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะกับทั้งสามคนนะครับก็เรียกว่าเอ่อเจอกันหลายครั้งนะฮะและคราวนี้น้องๆก็มากับผลงานด้วย
ครับผมเยี่ยมมาเยี่ยมมานะฮะ ว่าเขาครับผม อืม ใช่ ครับผม อ่า มีผลงานมาฝากแฟนๆนะฮะ
อืม
ฝากรายการของเราด้วย
ฮะ ใช่แล้วของนี่ของเอมนี่
เมื่อสักครู่นี้เพลงอะไร
เออเพลงอะไรนะ
ใช่ ชื่อว่าเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวค่ะเป็นซิงเกิลแรกของ
เปิดใจไม่เปิดตัว
เปิดใจไม่เปิดตัวนะ
อัลบั้ม
แต่
ฮะ
ค่ะ
เปิดตัวเราเลยใช่ไหม
อืม
หืม
เหรอ
เปิดตัวซิงเกิล
ค่ะเปิดตัว
เปิดตัว
แรก
ซิงเกิลใช่ค่ะ
ซิงเกิล นั่งไหม
นั่งดีกว่าค่ะ
นั่งดีกว่า
นั่งดีกว่านะฮะเออทำไมมีหมอนคนเดียวอ่ะ
ค่ะ น้องหมี
อ๋อน้องหมีนะปิดเอาไว้นะจ๊ะ
อ่านะฮะ ครับ
หมีจะได้ไม่มาทักทายนะ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะฮะ บอกด้วยว่าวีอะไรทีละคนเลยดีกว่า
เออ
ได้ค่ะ
ฮะ
ก็สวัสดีค่ะ น้ำ วี สิบเอ็ด เอ สิบเอ็ด ค่ะ
ครับเย้
เออนะฮะ
วีวีวีอะไร
สวัสดีค่ะ เอมค่ะ
อ้าว
วี สิบสอง เอ เอฟสิบเอ็ดค่
เออวีสอง
วี สิบ
ะ
เออ
สอง นะฮะอืมและ
ครับผมหมดแล้วยัง
ยัง
ยังยังน้องหนูน้องหนู
จักรจานล้อเล่นเอาเลยอย่านะล้อเล่นล้อเล่น
สวัสดีค่ะจักรจันทร์ V สาม เอ สิบเอ็ด ค่ะ
ยากนะลูกเนาะ
มันลืมวี
ลืมวีตัวเองห่างหายห่างหาย
เออนะฮะ นะฮะก็วันนี้เรียกว่าทั้งสามสาวนะครับกับผลงานใหม่นะที่หลายๆคนติดตามนะครับแล้วก็แฟนคลับกำลังพูดถึงกันมากมายอยู่ในขณะนี้
ใช่ ครับผม
นะฮะด้วยหลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะฮะมาถามกันที่ผลงานกันก่อนดีกว่า
อืม
เรื่องอะไรหรอ เปล่าเนาะ
เปล่า
เออเปล่า เลิศสวยวันนี้สวยสวยขึ้นทุกคนเลยเนาะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออเออสวยขึ้นทุกคน ยังห้าวอยู่นะเสียงชอบมันเลยอ่ะ
<laughs>
เป็นเอกลักษณ์ดีอ่ะนะฮะอ่ะสำหรับเพลงเมื่อสัก
อ่า
ผลงานผลงาน
ครู่นี้อืม
ชื่อว่าเพลงเปิดใจไม่เปิด
เปิดใจไม่เปิดตัว
ทำนองเป็นยังไงนะมันดูแบบ
ตัวค่ะก็มันเป็นป๊อป อาร์ แอนด์ บีค่ะก็จะโยกตามได้เป็น groove ที่สนุกสนุกค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เป็นแนวที่เราถนัดเลยใช่ไหม
อืม
ใช่เป็นแนวที่เราชอบฟังแล้วก็ชอบร้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่มันลงตัวที่ตรงตรงนี้เพลงแรกค่ะ
เออ เนาะ ดูเข้าปากมากด้วยหมายถึงว่าแบบดูเป็นบุคลิกเราด้วย
แล้วเราได้มีส่วนร่วมขนาดไหนไหม
อืม
ก็สำหรับส่วนรวมก็คือคุยกับพี่แม็กซ์สลันตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วว่าเราชอบเพลงแนวไหนเนื้อประมาณไหนอะไรเงี้ยส่วนตัวเองจะไม่ค่อยชอบร้องเพลงอกหัก
อืมอืม อืมอืม อ่าอ่า
อืม
จะชอบร้องเพลงแบบมีความสุขมีความ
Love
อืมอืม
รัก
Positive Love Positive
ใช่ใช่เหมือนกันเลยพี่พี่แบบความรักพี่แบบอกหักพี่ไม่ค่อยชอบอืม
positive เนาะพี่มันหดหู่ไม่อยากร้อง
ใช่มาหดหู่เพราะว่าเราก็ไม่เคยสัมผัสด้วยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮ่า ถ้าพูดถึงนักร้องแนว อาร์ แอนด์ บีอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
มีคนที่เราแบบชื่นชอบ
ก็ชอบพวก Rihanna Chris Brown อะไรเงี้ยก็ชอบฟังเพลงเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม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 
ครับ เนาะ
แล้วก็ใช่
พี่ชอบตัวพี่ชอบไฮยีน่า
เดี๋ยว
รีฮาน่าก็เพลงเพลง
ฮะ
รีฮา
ดี
เพลงดีนะ
น่าไฮยีน่า
เพลงดีมาก
ฮะเพลงดีไฮยีน่าร้องเพลงเพราะจะตาย
อืมไฮยีน่าไฮยีน่า ไม่ใช่ละแล้วกินซากด้วยเดี๋ยวบอกให้ไฮยีน่าเนี่ยพูดจริงนะฮะ
มาถึงน้ำบ้างดีกว่านะสำหรับเพลงของน้ำ
เออ ครับ
ค่ะสำหรับเพลงของน้ำก็คือปากดีไม่มีที่ไปค่ะเป็นแบบว่า
เออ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 
<laughs> ป๊อป soul แล้วก็ร็อกนิด
อืมอืม โซเป็นไงโซ
โซลมันอยู่ในเกาหลีพี่มันอยู่แบบว่าเป็นเมืองหลวงของเขา
ๆโซ ใช่แล้วก็มีดาราที่เราแอบชอบอยู่เยอะแยะ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่
เลิศมากตอนนี้นะ
เพลงเล่นตลกไปคุณ
ยังไง กลับมาที่เรื่องของเพลง
เออโซเป็นไงโซ
อ่ามันจะเป็นเหมือนแบบว่ากึ่งกึ่งจังหวะมันอืม
โซล อืม
เหมือนที่ตอนหนูไปอัดเพราะพี่เขาบอกว่าอ่ะลองสมมติว่าเราเรากินไปแก้วหนึ่งสมมุติว่าเรากิน
ต้องทำไงต้องทำไง
อ๋อ
ไปแก้วสม
กินอะไรกินอะไร
อ๋อ
สมมติ
กินอะไร
กินน้ำเปล่ากิน
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เออกินน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
อ๋อ
ไปแก้วหนึ่ง
เราดื่มน้ำเปล่า
เพราะเวลาร้องต้องต้องอยู่อย่างนี้เลยพี่
อ๋อ
อ๋อเออ
อืม
อ๋
ช้าๆเนี่ยนะแล้วก็
อ๋
อ
มีโยกมีจังหวะอย่าง
อ
beat มัน
งี้นะฮะ
beat มันจะช้า
อืม
ใช่
แม้ว่าจะมีจังหวะให้เราได้โยก
อืม
เป็นเป็นจังหวะอะไรนะหกแปดหืก
อ ม
อ่าหกแปด
แปดนะหกแปด
อืมอืมอืมอ
แปด
หกแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเงี้ย
ืม อ๋
แล้วสี่มาจากไหนอ่ะ
อ่ะ
อ
อะไรนะ
บอกหกแปดแล้วสี่มาจากไหนหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย
ไปเปลี่ยนเรื่องข้ามไป
ข้ามไป
เออเออข้ามไปข้ามไป
น้องหนู ไป
ซิงเกิลนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับน้ำ
อืม
ก็เป็น
อันนั้นใช้ไม้นิดนึงอ่ะ
อ่ะ
แนวเพลงโอเคแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วส่วนร่วมได้แบบตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วเรียบร้อย
ส่วนร่วมคือเราตอนนั้นอยู่ในบ้านไม่ค่อยได้อะไรมากแต่ว่าเขาก็คงหาอะไรที่เหมาะกับหนู
อืมอืม
หนูว่าเหมาะ
อ่า
พอดูจากชื่อเพลง
เหมาะอยู
หนูว่าเหมาะ
แล้ว
่
ปากเก่ง
เดี๋ยวปาก
ปากดี
ปากดี
ดีปากดีชื่อเพลง
ปากดีไม่มีที่ไป
ใช่ค่ะ
อยู่กับพี่ก็ได้
คนดีไม่มีที่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ป่ะ ไม่ใช่
ไปกันใหญ่แล้ว
ไอ้เอาของน้องก่อน
ไปกันใหญ่แล้ว
เออ
น้องถามระวังปากแตก
คือเนาะโอ้ยใจเย็นคืออยู่ดีๆในบ้านเนี่ยก็ยังไม่ได้อะไรคือเรายังหาตัวตน
อ่ะ
character ของเราไม่ชัด
ใช่
อืม
ยังไม่รู้เหมือนกันแนวเพลงของเราควรจะเป็นในทางทิศทางไหนใช่ไหม
ก็คือ ก็คือเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรเกี่ยวกับเพลงสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าพี่เขาก็ดูดูลักษณะเราว่าเราเหมาะกับเพลงยังไงอะไรยัง
อืม อืม
อ่า
ไงไอ้อย่างนี้ดีไหมเสียง
อืม
ก็มันก็ออกมาเป็นเพลงนี้ค่ะ
อ๋อแล้ว
อืม
ใช่
แล้วสำหรับเราเป็นยังไงบ้างพอเราได้ฟังปุ๊บ
ชอบนะคะ
เออเออชอบเนาะ
พอทุกอย่างเรียบร้อยเอา master มาฟังปุ๊บรู้สึกไงบ้าง
ชอบค่ะมัน แล้วแล้วมันเป็นเพลงของเราเองด้วยไงพี่มันความภูมิใจมันสุดๆอ่ะแล้วเวลา
อืมอืม
feedback มาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเพลงเนี้ยมันมันเหมาะกับเสียงเรามาก
อ
เหรอ
มันเหมาะกับเรา
ืม
เอ
อืมอืมอืม
มากๆจริงๆก็เลย
อ
อืม
ยิ่งรู้สึกว่าชอบมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
นี่ไง นะฮะ
อ่า
แต่ต้องรอ
แฟนคลับถึงชอบไง
สุดท้าย
เราฟังเพลงเต็มเนาะเรา
รอ
เออต้อง
ฟังเพลง
ตัวเต็มรอตัวเต็มจักรจันทร์บ้างอืม
ระวังเต็มเออเออใกล้ละใกล้ละ
ค่ะ
ไม่ต้องอ่ะ
ก็สำหรับเพลง
เพลง
เพลงของจันชื่อเพลงกลุ้มใจทำไมต้องสวยค่ะ
มันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะเนาะใช่เหมาะเหมาะ
เหมาะกับจันเนาะเหมาะกับจันนะ
ใช่ค่ะเหมาะ
เหมาะเหมาะ
เออ
มากเลยค่ะ
เออ
อืม
สวยไม่ปรึกษาใครสวยไม่ถามใครเลย
ก็สวย
ล้อเล่นจักรจันทร์แหมเดี๋ยวแฟนคลับจักรจันทร์ลุมพี่หมดดูดิ
เธอออกไปข้างนอกไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวขอกัดทั้งสามสี่คนนะฮะก็อะไรนะกลุ้มใจทำไมต้องสวย
ค่ะ
อืม
แนวเพลง
ก็จะเป็นหลายแนวเพลงรวมกันค่ะ ทั้งลูกทุ่ง
อืม
ป๊อป
อืม
อืม
แดนซ์
อ๋อมี dance
ใช่
อืม
ด้วย
ใช่ค่ะ
อืมถนัดไหม
ก็
เออเออเออ
dance
ก็เต้นได้ค่ะเต้นได้ร้องได้
มันเต้นเต้นแบบเต้นเร็วไหมเหมือนว่าเร็วไหมถือว่าเร็วไหม
ก็ถือถือว่าเร็วนะคะเป็นเพลงแบบโจโจ้ไง
ถือว่าเร็วอยู่ใช่ไหม แล้วโจ๊ะหน่อย
เหมาะเปิดสำหรับช่วงแบบปีใหม่สงกรานต์อย่างเงี้
อ๋
อ๋อ
ยค่ะ ก็อย่าลืมเปิด
อ
ลำโพงตัวใหญ่เนาะ
ลำโพงตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
มอไซค์
วาง
กระหึ่มกระหึ่มตึงตึงตึงกระ
จอดยี่สิบเอ็ดคัน
โม
ตะตะตึงอะไร
เออ
นี่ไอ้ไอ้ที่รถสองแถวไง
ฮะ เออเออเออ
เออได้ค่ะได้เลยอ่ะ
เขาเรียกเด็กอะไรวะ
ใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกเด็กอะไรวะ
เด็กเด็กอ่าสแกน
เด็กสแกนเขาเรียกเด็กสแกน
อ่า
ฮะจริงเหรอ
พี่
เด็กสแกน
จริงๆ
นี่เราสแกนเหรอ
ไหนอ่ะ
เด็กสแกนเนี่ยใช่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอ่
เฮ้ยฉันไม่รู้เรื่องเลย
มันจะอยู่มันจะอยู่ท้ายรถท้ายรถสองแถว
า
แต่รถสองแถวไหม
แล้วก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
มีเสา แล้วก็จะมีการมีการเอนลงไปแบบว่าเอนแบบ
เอ็นด้วยเอ็นด้วย
เอนเก้าสิบองศาลงไปเลยแล้วก็โยกตามจังหวะเพลงเด็กสแกนพี่
เธอเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหมเธอเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหม
ทำไมรู้ทำไมรู้
เพราะฉะนั้นแนวเพลงของจักร
เอม
เคยได้ยินมาเฉย
จันทร์
อ๋อ
แนวเพลงของจักรจันทร์กุ้มใจทำไมต้องสวยอาจจะได้ฟังสำหรับเด็กๆในเด็กสแกนนะจะได้เปิดกัน
อืม
คนทั่วไปก็ฟังได้ค่ะใช่ใช่
คนทั่วไปก็ฟังได้อืมคือแล้วว่าว่า
ฟังเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรถสองแถว
<laughs> ปรับตัวให้มันเข้ากับเพลงอะไรอย่างนี้ว่ากันไป
เอออ่ะสนุกสนุกไงเป็นเพลงแบบว่าอีกรูปแบบหนึ่งอย่างนี้นะก็
อืม เออส่วน
ค่ะ
ก็เหมาะ
ร่วมสำหรับ เพลงกลุ้มใจทำไมต้องสวย
อืม
ส่วนร่วมเหรอคะ
อืม
ก็มีท่าเต้นค่ะ
อ๋อเหรอเรา
อืม
เขาเขาต้องปรับลดให้เพราะเต้นไม่ได้
เราเราเราเครียด
เดี๋ยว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 น้องพี่
<laughs> เพราะเหรอ
อ๋อคนละเรื่องใช่ไหม
คนละเรื่อง
ไม่เกี่ยว ก็ก็เพลงนี้ไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่ค่ะ
เออ
ก็มีส่วนร่วมก็ตรงได้ร้องนี่แหละค่ะ
อืม อ่า
ค่ะแล้วก็ร่วมร่วมแสดงเพลงนี้ด้วย
เออและเริ่มแสดงด้วย
เลิศ
อ้าวก็เพลงหนู
อ๋อเออใช่เพลงเขาก็ต้องเขาก็ต้องแสดงอะเนาะ
ก็ใช่ไง
เป็นอะไร
มิวสิกวิดีโอ
เป็นไรอ่ะ
เป็นอะไร
ก็เพลงฉันไง
เออค่ะ
เออ
สมมติฉันร้องเธอจะมาให้แสดงเหรือเธอไม่เอาลงมาเด่นกว่าฉันได้ไงล่ะ
ก็ผมหล่อกว่าไงผมต้องแสดงนี่พี่
เฮ้ย
ขอโทษทีพี่น้องหนูเขาทำงานเช้าบ่อยช่วงเนี้ย
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อเออ
ตื่นหรือยังเอางี้
เบอร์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 
จูนเออเบอร์เบอร์
เบลอเบลอ
เออ
เออเออเออนะฮะ
ค่ะ
แล้วซิงเกิลนี้พอเราได้ฟังแล้วล่ะ
อืม
ในช่วงของการอัดเลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่ามันเป็นเราเลยไหมมันคือตัวตนของเราเลยไหม
มันยังไม่หยุดฟังเลยพี่พูดจริง
เฮ้ย
จริงเหรอ
เปิดให้ฟังตลอดเวลาอยู่
เหรอ
ว่าเปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ก็
เปิดตลอด
บอกว่าลองให้ฟังหน่อย
ลองฟังฟังเสียงตัวเอง
เออเออ
เออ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 
จริงๆก็อยากฟังนิดนึง
นี่เดี๋ยวเอาแค่ท่อนฮุกสั้น
จบเพลง
แม่ร้องจนจบเลย
ร้อง
ๆจริงเหรอ
ไม่ก็อยากให้คนอื่นแบบฟังแล้วก็แบบเออเป็นไงบ้างดีไหมอะไรอย่างงี้ถ้าไม่
ชอบนางชอบ อ่า
อืม
ดีเราจะได้ปรับอะไรอย่างงี้
จริงๆแล้วเป็นคำพูดติดปากกันเลยนะพวกเราเวลาแบบทำอะไรใครทำอะไรที่แบบเราแบบเราก็จะร้องเพลงน้องก็
หรอ
เออสินะ
ไม่รู้สินะ
ใช
ก็
อะไรอย่าง
อ๋
ไม่รู้สิ
งี้
่
นะเอ
เออเ
อ
อ
ป็นเพลงของขวัญใจขวัญใจชาวปีนี้เลย
โอ
ใช่ค่ะ
้นะฮะ
อ๋อกับคำว่าก็ไม่รู้สินะ
ไม่รู้สินะ
ใช่ค่ะ
วลีเด็ด
อืม
อ่า
วลีเด็ด
ก็ไม่รู้
อืม
แล้วจะ
สินะ
อืม
มีท่านะจะมีท่าทำหนึ่งเลย
มีท่าด้วยขอสักนิดหนึ่งได้ไหมจักรจันทร์
ทำนะทำหนึ่งสองสาม
มันก็ไม่รู้สินะเฮ้เฮ้
จริงเหรอ
คือจริงๆมันต้องมันต้อง
เฮ้ยมันมีเฮ่เฮ่เฮ่ด้วยว่ะ
ไม่แต่ปกติเวลาทำกับเพื่อนๆก็จะเป็นแบบอย่างนี้
เออมันก็ไม่รู้
เออ
เออ
สินะ
หน้าตาไปหมดเลย
อ๋อ
หน้าตาไปหมดแล้วค่ะเออ
เอ้ยมันก็ไม่รู้
ผมเข้าใจแล้ว
ใช่
สิเนาะ
ใช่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 
อ่าถูกค่ะถูกค่ะ
อยากทำใช่ไหม
ผมเหรอทำไปแล้วเมื่อกี้ผมทำไปแล้ว
ก็ก็ไม่รู้สินะ
ผมไม่อยู่ผมทำไปแล้วผมผมไม่ต้องเก็บผมไม่ต้องแอปอะไรละ
เนี่ย
เออนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นสามคนนะฮะรวมถึงน้องๆ
นะฮะ อ่า
เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยเขาสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราไม่พูดถึงก็ไม่ได้อะเนาะทั้งเอมและน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงมีกระแสต่อเนื่องสำหรับความสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะบรรดาแฟนคงแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างอ่ะ
ใช่ อืม เป็นไงบ้าง
ค่ะ
กับแฟนคลับ
ก็
น่ารัก
น่ารักแฟนคลับน่ารักค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็
อืม
น่ารักมากแล้วก็ยังมาเมื่อกี้ยังอยู่ข้างหน้าอยู่เลย
มารอมาให้กำลังใจตลอด เพราะพวกเราถ่ายซีรีส์แล้วก็ถ่ายเช้ามาก
เออเออ
ถ่ายแบบ
อ๋อ
ไปถ่ายตีห้าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางทีมันเหนื่อยเนาะ
เออเออ
กลับถึงบ้านแล้วเหนื่อยก็แบบได้กำลังใจจากพวกเขาเนี่ยแหละ
อืม
ที่ทำให้
กลับ
อืม
เราแบบ
มาเช็คกลับมาเช็คโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยค่ะนิดหน่อยๆแบบเออ
อืม อืมอืม
มันก็ยังเหมือน
โอเคแล้วเราก็ได้
เขายังชั่วอะไรอย่างเงี้ย
เติมพลัง
ใช่
เนาะมี
ใช
ค่ะ
พลังขึ้น่มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออกับกับเขาเรียกว่าเป็นความสนิทสนมกันของทั้งเอมแล้วก็น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะได้
ครับ เอ้าเดี๋ยว
ด้วย
จันด้วย
จัน
จักรจันทร์อ่ะ
จัน
ด้วย
จันด้วยจันด้วย
ด้วย
เออ
ใช่ค่ะแต่ก็สนิท
เออปูนด้วย ปูนด้วยปอนด้วยด้วยอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
อ๋อ
ใช่
ทุกคนค่ะ
อ๋อ
ทุกคนทุกคน
ส่วนตัวมากเลย
ทุกคนค่ะทุกคน
เราสังเกตไหมว่ามีผมมาอยู่สองชื่อ
เออใช่
ปูนกับปอน
เดี๋ยวก็ปูนเดี๋ยวก็ปอนนะฮะจำชื่อใครไม่ได้นะถามว่า
พี่พูดกับพี่ฟาน
เอ สิบเอ็ด มีใครบ้างปูนกับปอน
ปูนกับปอน
ปูกับเอาเอาถามผู้ชายสี่คนที่เหลือคือชื่ออะไรวะเดี๋ยว
<laughs>
นึกไม่ออกอย่างงี้
อุ้ย
เออแรงพี่
ไม่ไม่ก็มีมี มีคิวมีแมสมีเม
เอ อ
เม
เออ
ย์
เออมีเมย์
มีมีพี่ภูมิอ่
พี่ภูเออพี่ภ
เออมีภูมิ
า
ูมิ
ด้วยอย่างนี้นะฮะ
ครับ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยนอกจากนอกจากเพลงแล้วที่เดี๋ยวทยอยปล่อยกันออกมาถูกไหมฮะเอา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 ของเอ็มก่อนตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วอะไรแล้วใช่ไหม
ค่ะ ดาวน์โหลดได้แล้วค่ะ ไปที่ true music dot com ได้เลยแล้วก็ส่วนใครที่อยากได้เพลง
อืม
เสียงล้อสายนะคะ ก็ สอง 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 โทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยค่ะ
อืมนะฮะสอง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 นะสำหรับของเอมนะฮะ
อืมจำง่ายใช่แหละ ครับ
ค่ะ
อัลบั้มเอ่ออันนี้คือมันค้างมันค้างเลย
ใช่ชื่อว่ามันค้าง
มันค้าง
มันส์ขาเป็นอัลบั้มเต็ม
เออนะฮะ อัลบั้มเต็ม
ใช่
นะฮะมี
ของทั้งสิบเอ็ดสิบสองคน
ค่ะ
สิบสองคนค่ะ
อืมนะฮะ
น่าจะมีสิบสองซิงเกิลไหมในนั้น
ใช
ใช่
่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่จะไม่มีรวมกันเลยใช่ไหม
อืม
ไม่มีเป็น
ก็เป็นเพลงธีม
อาจจะต้องรองาน
เป็นเป็นเดี่ยว
ไหมคะ
ต่องานต่อไปจะมีซิงเกิล
ใช่ค่ะ
ใช่
ที่แบบว่าทุกคนร้องพร้อม
โอ้ย
ใช่ค่ะ
กันเงี้ยเหรอ
นานๆจะได้คนละคนละเพลงดีกว่ารวมเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็รวมได้
เหรอ เหรอ
อืม
อ๋อเอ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 อ
แต่ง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 
แต่ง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 
เนี่ยร้องรวมแน่นอนร้องรวมเสร็จแล้วก็สักพักหนึ่งหายทีละคนละคนละคน
เอออยากก็อยากดูเรื่องหนึ่งเวลาที่ต้องร้องเงี้ยแล้วมีคนออกไปแล้วเงี้ยท่อนที่เขาเคยร้องไว้ใครรับผิดชอบ
ค่ะ ร้องรวม
มันมันสลับกันทุกวีค
มัน
หลับทุกอาทิตย์
ค่ะพี่
ใช่ใช่แต่ที่จริงเราก็จะช่วยช่วยกันร้อง
เราจะไม่ได้ร้องท่อนเดิม
ช่วยกันร้อง
อยู่แล้ว
ใช่
เพื่อนออกเพื่อนที่ออกไปร้องท่อนนั้นที่เหลือก็ช่วยกันร้อง
ก็ต้องร้องมากขึ้นแล้วก็ต้องร้องมากขึ้นมากขึ้น
หกคนสุดท้ายอย่างนี้
ค่ะ
ห้า
ก็ร้องอีก
ห้าคนสุดท้าย
ห้าคน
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 สุดท้าย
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 และท่อนคนที่หายไปแล้วท่อนที่หายไป
ก็ร้องหมด
ก็จะมีเราร้องด้วยร้องร้อง
ใช่
จริงๆแล้ววีคสุดท้ายก็คือพี่พี่เอฟหนึ่งเขามาร้อง
มี พีเอฟหนึ่งมามาด้วย ก็เลยเหมือนเป็นแบบรวม
อืม
อ่า
หนึ่งกับสิบเอ็ดด้วยกัน
ค่ะ
อืมอืมอืมนะฮะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
แน่นอนว่าอย่างที่น้องๆเคยมาคุยกับเราแล้วนะครับนอกจากผลงานเพลงนะครับตอนนี้เนี่ยยังคงมีเรื่องของซีรีส์ด้วยนะครับที่น้องๆ
ใช
ค่
่
ได้บอกไป
ะใช่
ถ่ายกันไปถึงไหนแล้วแล้วออกอากาศกันบ้างแล้วหรือยังยังไงฮะ
อืม
ยังเลยค่ะ
โอ้ถ่ายไปสามสี่วันแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แค่สามสิบวันก็หนักหนัก
สนุกไหมสนุกไหม
หนักหนัก
มากๆหนัก
ก็ค่ะสนุก
แต่ว่าหนูบอกเลยว่ามีอยู่ห้าตอนแต่ว่าสนุกทุกตอน
เออเออเออ
เพราะว่าทุกตอนมันแบบมีเอกลักษณ์ของตอนนั้นนั้นๆค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยร่วมเล่นในทุกตอนเลยเพียงแต่ว่า
ใช่
อืม
ตอนไหนใครจะเป็นตัวที่เด่นออก
ตัวเด่น
อื
มา
ใครจะเป็นอะไร
อย่างวันนั้นเอ็มก็ไปรอตั้งแต่เช้าเลยปรากฏว่าเอ็มไม่ได้ถ่าย
ม ไม่ได้ถ่ายหกโมงเย็น
ไปตั้งแต่หกโมงเช้าแต่งหน้า
ไม่คือจริงๆอ่ะ
แต่งหน้าทำผมแล้ว
คิวเอ็มมีซีนเดียวช็อตเดียวสั้นๆอืม
เอ็มไปเป็นกำลังใจเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นวันแรกที่ถ่าย
เออ อ๋อ
แล้วก็ถึงแม้เราจะไม่มีเราแต่เราก็อยากไปช่วยดูเพื่อนๆ
เออไปช่วยไปดูกัน
แล้วเราก็เรียนจบแล้วด้วยเนาะ
ใช่อ่าใช่ใช่น้องอ่า
สนุกสนาน
เพราะเอ็มก็เรียนจบแล้วด้วยเนาะเอ็ม
จักรจันทร์ด้วย
ใช
ก็
ก็หนูได้
่
ว่าง
ถ่าย
เอาได้ถ่าย
ในฉากในฉากนั้นมีสิบเอ็ดคนในฉากนั้นมีสิบเอ็ดคนมีเอ็มคนเดียวที่
เจมไม่ได้ถ่ายคนเดียว อ่า
ก็ไม่เข้าใจว่าหนูไปอยู่ตรงไหนนะคะฉากนั้นหนู
ไม่ได้ถ่าย
เออนั่นไงถ่ายสิบเอ็ดคนแล้วอีกคนทำไงอ่ะ
นี่ก็กลับ
พระเอกมาไม่ตัวเอกมันมักจะโผล่มาตอนท้ายไงนึกออกไหม
อ่า
อ๋อ
อย่าไป
ใช่ปะล่ะ
แล้วแล้วบางทีออกมาแล้วตายเลยไง
บอก เดี๋ยว
นะ
เรื่องเรื่องนี้ยังอยู่คง
แต่แต่
ฮะ
ถึงแม้จะออกมาตายแล้วตายเลยแต่คนจำได้นะ
เออ อ๋อใช่ไง
ว่าอีนี่ตายว่ามันตาย
ว่า
ใช่ว่าตายไง ออกมาตายเลยไอ้สิบเอ็ดคนที่ได้มาแทบตายไม่มีใครจำได้เลยไงเออเลิศ
เออ
ออกมาสิ่งสุดท้าย
ตรงนี้ เออได้อะ
เอาไงดีเฉลย
โดนน้ำยิง
เอาไงเฉลยตอนจบแล้วเนี่ยทำไงดี
เดี๋ยวบ้าเหรอ
ยัง โดดน้ำตาย
แล้วคือซีรีส์เรื่องนี้มันจะได้ดูประมาณเมื่อไหร่อ่ะ
เออได้ดูเมื่อไหร่อ่ะ
น่าจะต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
อืมโอ้ยอีกตั้งเกือบสิบเดือนนะฮะ
ต้น
อีก
เมื่อไหร่นะ
ปีหน้าพี่นี่เดือน
แค่เดือนกว่า
อ๋อ
สองเดือน
ค่ะเดือน
สุดท้าย
ว่าสองปีเลย
อ๋อพี่นับผิดเหรอ
อ๋อค่ะ
เออ
อ๋อตายแล้วพี่นึกว่าเดือนนี้มีนา
นี่พฤศจิกาธันวา
เอ้ย
อ๋อ
มกราได้ดูแล้ว
อ๋อเอออีกสองเดือนกว่าๆนะฮะก็ติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
ครับ
นอกจากผลงานเพลงทั้งอัลบั้มแล้วทั้งน้องๆทั้งสิบสองคนนะครับรวมถึงซีรีส์ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะฮะที่จะทยอยออกมานะผลงานมีคงมีอย่างต่อเนื่อง
แล้วคนแต่ละคนจะยังมีงานนอกอย่างอื่นนอกจากเรื่องของเพลงเรื่องของเรื่องของซีรีส์อีกไหมมีไหมมีใครแจมแจมอะไรไหม
ก็มี
เรื่อยๆค่ะ
อุ้ยตอนนี้มี มินิคอนก่อนเรายังชวนไป
มินิคอนเสิร์ต
มินิ
มินิ
ของ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
เรา
อ๋อเป็นไงเป็นไง
ค่ะ
สิบสองคนเลย
มินิคอนเสิร์ตเป็นไง
แบ่งหกหก
แบตหกหกเซตละ
อ๋อหกหกเออแบ่ง
ค่ะ
ใช่
พวกหนูก็อยู่เซต
ไป
A นะคะเซต
เซตเอนะค
A นะคะ
เออ
ะ
โอ้ หรอ
ส่วนปอนปอนอยู่เซต A
ปอนปอนอยู่เซต A เหมือนกันค่ะ
เออเลิศเดี๋ยวฉันไปดูเซต A เซตเดียว
พี่ปูนอยู่ไซส์
แต่ปูนแต่ปูนอยู่เซต B
ปูนอยู่เซต B
ค่ะ
เออก็ได้วะด้วย
ก็อย่าลืมมาดูคอนเสิร์ตทั้งสองเซตเลย
สุดฤทธิ์
เมื่อไหร่
รับรองว่าสนุกวันที่
เออ
สนุกค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ธันวา
อ๋อยี่สิบเอ็ดธันวานะ
ค่ะ เรา
ครับ
ฮะ
จัดที่ ที โอ ที แจ้งวัฒนะ
ใช่แล้ว
อ๋อแล้วคือวันเดียวกันแต่ว่า
ใช่สอง
คนละเวลา
ใช่ค่ะคนละรอบ
คนละเวลา
อ๋อคนละรอบคนละเวลานะฮะจอง
ค่ะเพื่อจะได้ดูครบทั้งสองเซตเลย
ใช่ต้องดูครบทั้งสองเซต
ซื้อบัตรหรือบัตรฟรี
ซื้อสิ
ฮะ
อืม
ซื้อ
ซื้อซื้ออ๋อ
คะ
ซื้อบัตรค่ะค่ะ
ซื้อบัตรนะฮะซื้อบัตรซื้อซื้อซื้อได้เลยไหมหรือว่าไงตอนนี้
ค่ะ
โทร โทรได้เลยโทรค่ะ
โธ
โท่ร
ครับผมโทร
เอาได้เลยนะฮะ
ติดตามได้
ไปไหนอะ
ก็
เลยค่ะ
ลองติดตามดูผมเชื่อว่าใคร
เดี๋ยวติดตาม
โทรที่ข้างล่างนี้
ที่ใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะ
โทรหาน้ำ
ครับผม
ฮะต้องติดตามนะครับแล้วก็อย่าพลาดไม่ได้เลยกับมินิคอนเสิร์ตน้องๆนะฮะ
ใช
ใช่
แยกกันเป็นหกหกนะฮะสองรอบจะดูทำไมรอบเดียว
่
ใช
นั่น
โธ่
่
เออนะฮะ
เสียเวลาไปทั้งวันแล้วก็ดูสองรอบสิ
คุ้ม
ใช
ใช่แล้วครับผมนะ
่
อืม
ฮะวันนี้ขอบคุณทั้ง สาม คนมากเลยมาฝากซิงเกิลนะฮะหลายๆคนที่ติดตามเนี่ยก็ไปติดตามได้อีกทีในในอัลบั้ม
ครับผม อืม ครับ
ใช่
ครับ
มันอะไรนะมัน
แล้ว มัน
มัน
ค้าง
ค้าง
ค้างค่ะ
มันค้าง
มันมากคืออะไร
มันค้างพี่
เดี๋ยว
มัน
เออ
ค้างมันค้าง
มากนะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องๆด้วยแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะสำหรับน้องๆเอ่อ
มันค้าง
Academy Face เอ่อ True Academy Fantasia นะฮะซีซั่นสิบเอ็ด
Academy Fantasia
นี้นะครับก็ติดตามกันได้นะครับขอบคุณน้องๆทั้งสามคนด้วยนะฮะขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เอม
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำแล้วก็จักรจันทร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามชมรายการนะครับ
วันนี้ขอบคุณเสื้อพิธีกรนะครับ จากพอบีและแพทริกบอยด้วยครับ
กลับมาเจอกันแบบนี้ได้นะฮะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบสี่นะครับรวมถึงในช่วงค่ำสองทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปนะฮะจะเจอกันใหม่ได้ในเที่ยงวันพรุ่งนี้วันนี้เราทั้งห้าคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ